อสังหาเนี่ยไม่มีวันตายจริงๆนะครับ แม้แต่ตึกที่เป็นตึกผีสิงยังฟื้นคืนชีพได้ เกิดอะไรขึ้นกับห้างดังกลางกรุงนะครับ หลังจากที่มีรถไฟฟ้าเข้ามา แถบนี้เนี่ยจะถูกพัฒนาใหม่อีกครั้งหนึ่ง เรียกว่าใครมีที่ดินแถวนี้โชคดีเลยครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมคิมฮะผมเป็นนักลงทุนแล้วก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณนะครับ คุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกันครับ ในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของตำนานตึกผีสิง ห้างผีสิงอันหนึ่งนะครับ ที่ต่อจากนี้เนี่ยจะพลิกโฉมเป็นห้างใหม่ฉายไลกว่าเดิมครับ ถ้าหากพูดถึงห้างนะครับ เด็กรุ่นใหม่หลายคนเนี่ยก็จะรู้จักพวกเซ็นทรัลเวิลด์สามย่านมิตรทาวน์หรือว่าสยามพารากอนใช่ไหมฮะ แต่ต้องบอกว่าถ้าเป็นคนสมัยก่อนเนี่ยต้องรู้จักห้างนี้อย่างแน่นอนนะครับ นั่นคือห้างบางลำพู และก็ห้าง New World ครับ เพราะว่าห้างบางลำพูเนี่ยนะครับก่อตั้งในปี 2526 นู่นเลยนะฮะ ก็เรียกว่าก่อนผมเกิดอีกครับ อีกทั้งนะครับทำเลที่ตั้งตรงนี้เนี่ยยังอยู่แถวใจกลางเมืองอยู่แถบแถบพระนครอีกด้วยนะครับ หากย้อนกลับไปในประมาณ 30 40 50 ปีเนี่ยแถวนี้นี่คือแบบถิ่นความเจริญเลยนะฮะ เพราะว่าลงมาข้างล่างเนี่ยก็เป็นสนามหลวงแล้วนะครับ พระบรมมหาราชวังศาลเจ้าพ่อเสือเสาชิงช้าก็เรียกว่าเป็นจุดใจกลางกรุงเทพเลยครับ และในเวลาไล่เลี่ยกันนะครับ ก็เกิดห้างอีกห้างหนึ่งนะชื่อว่าห้าง New World ฮะอยู่ตรงแถบเดียวกันเลยครับ ซึ่งหากดูจากแผนที่นี่นะครับห้าง New World อยู่ตรงนี้ฮะ ตรงนี้เนี่ยเป็นห้างบางลำพูครับ ก็พูดง่ายๆว่าแค่โซนนี้โซนเดียวเนี่ยมีห้างดังในยุคนั้นเนี่ยกว่า 2 ห้างติดกันเลยครับ ซึ่ง 2 ห้างนี้เนี่ยวันนี้อาจจะดูเป็นเหมือนห้างร้างใช่ไหมครับ แต่ว่าในอดีตเนี่ยที่นี่ถือว่าแจ๋วมากๆเลย เริ่มต้นคล้ายๆกันแล้วก็ชะตากรรมเนี่ยคล้ายๆกันด้วยนะครับ คือก่อตั้งในปี 2526 นะ โดยห้างบางลำพูตอนแรกนี่นะครับขออนุญาตเพียงแค่ 3 ชั้นเท่านั้นเอง เป็นอาคาร 3 ชั้นนะครับ แต่พอต่อมาต่อมาเนี่ยได้มีการต่อเติมเองนะครับ โดยไม่ได้ขออนุญาต จนทำให้ตัวห้างเนี่ยสูงถึง 11 ชั้นเลยครับ ก็ต้องเรียกว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ปกติเนี่ยแถวบ้านเราแอบต่อเติมอาจจะต่อเติมเพียงแค่ประมาณชั้นเดียวถูกไหมครึ่งชั้นนะครับ แต่ที่บางลำพูเนี่ยเขาต่อเติมไปอีกประมาณ 7 ชั้นครับ ก็เรียกว่าไม่เกรงใจหน้าอินหน้าพรหมเลยนะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะฮะก็ถูกฟ้องร้องไปนะ ต้องทุบทิ้งครับ แต่ต้องบอกนะครับว่าการทุบทิ้งเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ เพราะต้องใช้เงินมหาศาลในการทุบทิ้งเนาะ ต้องเตรียมนู่นเตรียมนี่มาอย่างมากมายนะครับ มีการเตะทงเตะถ่วงเนี่ยกว่าจะทุบได้ก็ล่อไปประมาณ 30 ปีนู่นนั่นแหละนะครับ โอ้โหรอจนหงิกเลยนะฮะ ก็เลยกลายเป็นอนุสาวรีย์แห่งความผุพังของห้างย่านบางลำพูมากว่า 30 ปีครับ ต่อไปอีกอันนึงคือห้าง New World นะฮะ อันนี้ก็เป็นตำนานไม่แพ้กันเลยนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนที่นี่เนี่ยเป็นเสมือนแลนด์มาร์คในย่านบางลำพูเลยนะครับ แล้วก็มีบันไดเลื่อนนะ แล้วก็มีลิฟต์แก้วด้วย เป็นแหล่งรวมร้านแฟชั่นทันสมัยในยุคนั้นเลยครับ แต่สุดท้ายเนี่ยห้าง New World นะครับก็ทำการต่อเติมอาคารแหมเจริญรอยตามกับห้างบางลำพูเลยนะฮะ แล้วก็โดนฟ้องร้องในที่สุดครับ จนสุดท้ายก็ต้องรื้อถอนตามระเบียบนะแต่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับว่าตอนที่รื้อถอนเนี่ยนะครับเกิดอาคารทรุดลงมาทำให้มีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ ก็ได้รับฉายาว่าเป็นตึกเป็นห้างผีสิงเลยครับ สุดท้ายเนี่ยนะทางกทมทำการปิดตึกตึกนี้ไปนะครับ ต่อมาในปี 2554 นะครับที่เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่นี่นะตึก New World หรือห้าง New World เนี่ยก็เกิดน้ำท่วมขังนะครับจนมีชาวบ้านเนี่ยนะเข้ามานำปลามาปล่อยนะฮะจนได้รับชื่อเสียงว่าเป็นวังมัจฉาเลยนะครับก็เป็นทั้งที่สวยงามนะมีปลาสวยงาม แล้วก็มีความหลอนๆไปพร้อมๆกันนะครับผมว่าเนี่ยต้องขอบคุณครีเอทีฟของชาวไทยเลยนะครับปกติเนี่ยคุณเห็นตึกที่มีน้ำท่วมขังคุณทำไงฮะอาจจะเรียกแบบว่ารัฐบาลเทศบาลอะไรมาจัดการใช่ไหมครับแต่คนไทยปล่อยปลาฮะสุดยอดครับครีเอทีฟครับคือฟังไปฟังมาเนี่ยเห็นภาพว่าตึกเก่าๆอสังหาเก่าๆมันก็ผุพังนะครับสร้างผิดระเบียบเนี่ยโดนทุบโทรมเสื่อมโทรมกันให้ลืมล่ำนะเอาตรงๆนะครับใครเห็นเนี่ยก็ว่าตายครับและหากเราดูเรื่องของการพัฒนาเมืองเนี่ยเห็นภาพว่าในฝั่งของพระนครตรงนี้เนี่ยนะครับไม่มีเลยนะฮะไม่มีรถไฟฟ้าเลยนะครับซึ่งสังเกตจะเห็นภาพนะครับว่าในฝั่งขวาเนี่ยแถวราชเทวีปทุมวันเนี่ยนะครับรถไฟฟ้าเส้นสีเขียวเต็มไปหมดเลยรวมถึงเส้นสีน้ำเงินด้วยนะครับนั่นก็เนื่องด้วยว่าในเขตพระนครเนี่ยเป็นเขตเมืองเก่านะซึ่งก็ผังเมืองไม่ค่อยดีนะครับดูดิครับถนนเล็กๆล็อกๆการวางโครงสร้างใหญ่ๆหรือวางห้างใหญ่ๆเนี่ยนะครับทำไม่ได้ครับเพราะว่าความกว้างถนนไม่พอนั่นเองแล้วถ้าเป็นเรื่องของรถไฟฟ้าเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยครับทำให้ความเจริญเนี่ยมันออกมาอยู่ทางข้างนอกมากขึ้นนะมาแถวสุขุมวิทสาทรสีลมปทุมวันแต่โซนพระนครรวมถึงบางลำพูเนี่ยนะครับก็ค่อยๆแห้งเหี่ยวไปฮะถึงแม้ว่าความเจริญเนี่ยนะครับจะดูสู้ในฝั่งอื่นๆไม่ได้นะครับแต่ว่าบางลำพูหรือว่าแถวพระนครเนี่ยก็ยังเป็นโซนที่นักท่องเที่ยวเนี่ยชื่นชอบอยู่ดีนะครับเช่น ย่านถนนข้าวสารนั่นเอง แล้วก็ย่านบางลำพูเนี่ยก็เป็นเหมือนหนึ่งในความทรงจำของใครหลายคนนะครับ เพราะนี่คือย่านตลาดเก่าที่รวบรวมงานฝีมือกันเพียบในกรุงรัตนโกสินทร์เลยครับ หากมองคร่าวๆเลยครับก็ปิดตำนานได้อย่างยอดเยี่ยมนะ แบบว่าใครเห็นก็ว่าตายทำเลที่นี่ก็คงจะแห้งเหี่ยวไปแล้ว คนไปพัฒนาที่อื่นหมดแล้วแผนผังเมืองก็ไม่ดีอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับ แต่ความจริงเนี่ยไม่ใช่เลยนะครับ เพราะว่าล่าสุดครับมันมีเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะฮะที่จะมาพาดผ่านในแถบนี้อีกด้วยครับ ก็เรียกว่าได้ลุ้นกันเลยนะครับ ซึ่งพอมีโครงการอะไรแบบนี้มาเนี่ยนะครับ ทางผู้อำนวยการเขตพระนครเนี่ยได้มีการเปิดเผยด้วยนะว่าห้างสรรพสินค้าเก่าแก่ในย่านบางลำพูเนี่ยนะครับ4แห่งนั้นได้แก่ 1 ห้าง New World ห้างบางลำพู ห้างแก้วฟ้า และก็ห้างตั้งหัวเสง ซึ่งห้างเหล่านี้เนี่ยกำลังจะพัฒนาปรับปรุงใหม่ด้วยนะครับ ก็เรียกว่าแหมฟื้นคืนชีพนะเป็นซอมบี้ที่อัปเกรดแล้วนะครับซึ่งผมว่า landlord เจ้าของที่ดินเนี่ยอาจจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานไปแล้วนะครับ เพราะว่าผ่านมากว่า 30 ปีแล้ว ที่ดินในวันนั้นกับที่ดินวันนี้เนี่ยคงเติบโตจนนับราคาไม่ได้นะครับ ถึงแม้ว่าในโซนบางลำพูนี้อาจจะไม่ได้บูมเหมือนแต่ก่อน ไม่ได้ฮิตฮอตเหมือนแต่ก่อน แต่ยังไงยังไงราคาที่ดินเนี่ยเติบโตอย่างมหาศาลแน่นอนนะครับ อีกทั้งพอมีรถไฟฟ้าเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยนะฮะพอเห็นแบบนี้มันก็น่าลุ้นนะน่าพัฒนาเอามาทำอะไรบางอย่างนะครับ เพราะว่าที่ดินแหมเก่าแก่ราคาเราได้มาถูกอยู่แล้วนะครับ ก็น่าลองลงทุนทำห้างพัฒนาให้แก่ไปพร้อมกับเมืองไปเลย ก็ไม่แน่นะครับที่เห็นในโซนนี้อาจจะมาคึกคักบูมขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครมองว่าจะเป็นห้างชิลๆชิคๆทันสมัยเนี่ยอาจจะต้องคิดใหม่นะฮะเพราะว่าในเชิงมุมนี้เนี่ยอาจจะเป็นแนวอนุรักษ์ แนววัฒนธรรมซะมากกว่าครับเพราะถึงแม้ห้างเหล่านี้นี่นะครับจะเป็นห้างที่แบบผุพังตึกผีสิงต่างๆนานา แต่ว่าในมุมของผู้คนเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบความยึดเหนี่ยวจิตใจนะเป็นเรื่องราวในอดีตแบบนี้นะครับที่เขาเรียกกันว่า Old Town นั่นเองได้มีการจัดนิทรรศการนะครับในการจัดแสงสีเสียงจัดงานข้างในตึกร้างพวกนี้เลยนะฮะก็ทำให้ตึกร้างเนี่ยกลับขึ้นมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าต่อให้มันไม่ได้ใช้สอยในเชิงเป็นห้างแล้วนะครับแต่ว่าในเชิงอนุรักษ์เนี่ยนะฮะเชิงวัฒนธรรมเนี่ยในเชิงความเป็นที่ท่องเที่ยวเนี่ยก็ยังดูพีคอยู่ครับเจ๋งขนาดที่ว่าท่านชัชชาติเนี่ยนะครับผู้ว่ากรุงเทพของเราเนี่ยทำการเล็งทำแหล่งท่องเที่ยวในแถบคลองบางลำพูด้วยนะครับเป็นที่ท่องเที่ยวย่านอัตลักษณ์ครับก็จะเห็นโซนนี้เนี่ยพลิกฟื้นกลับมานะฮะแต่อาจจะไม่ฟื้นกลับมาแบบทันสมัยวัยรุ่นแต่จะเป็นแนวแบบ ย้อนยุคนิดนึงนะครับแล้วก็เป็นที่ท่องเที่ยวที่แบบว่าหลายคนเนี่ยคงคิดถึงกันมากเลยครับซึ่งในคลิปนี้ก็สอนให้รู้ว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยไม่มีตายนะฮะกลับมาได้เสมอครับขอมีที่ดินเดี๋ยวกลับมาเองฮะถึงวันที่เหมาะสมเนี่ยมันกลับมาได้ครับสวัสดีขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live ด้วยนะแล้วขอลาหนึ่งวิธีกดติดตามช่องนี้ให้ถึง1ล้านซับไปเลยนะครับและสำหรับใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการลงทุนอสังหาริมทรัพย์การเข้าซื้ออสังหานะครับหรือว่าเลือกทรัพย์สินยังไงให้ตัวเองเนี่ยแบบกำไรนะสามารถลงทะเบียนห้องเรียนวงในได้เลยนะครับกดจอยข้างล่างกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะเป็นแค่เดือนละ900 บาทนะครับก็มีคอนเทนต์พรีเมียมเกี่ยวกับการสอนเริ่มต้นการซื้ออสังหานะครับในเวลากว่า 5 ชั่วโมงเลยและถ้าเรียนจบสามารถที่จะ unsub ได้ทุกเมื่อเลยนะครับขอบคุณทุกคนนะมาสรุปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้ความรู้อะไรบ้างในคลิปนี้พูดถึงอสังหาริมทรัพย์ที่ไม่มีวันตายนะครับห้างผีสิงที่เก่าแก่กว่า 40 ปีเนี่ยยังคงอยู่ได้ครับในย่านบางลำพูตรงพระนครเนี่ยนะครับมีห้างอยู่ 2 อันที่อยู่ติดๆกันเลยนั่นคือห้างบางลำพูแล้วก็ห้าง New World นั่นเองนะครับซึ่งก่อตั้งในปี 2526 ครับก็เรียกว่าโซนนั้นเป็นโซนทันสมัยในช่วงนั้นเลยนะครับแต่พอสร้างไปเนี่ยก็เกิดการต่อเติมอาคารขึ้นมาทำให้โดนฟ้องนะสุดท้ายเนี่ยก็ต้องรื้อถอนทุบทิ้งหมดเลยนะครับในฝั่งของห้างบางลำพูเนี่ยก็ยื้อยื้อยักยักนะครับกว่าจะทุบได้เนี่ยล่อไป 30 ปีนะครับในส่วนห้าง New World เนี่ยนะก็ต่อเติมผิดประเภทเหมือนกันนะครับพอจะไปรื้อเนี่ยปุ๊บก็เกิดตึกทรุดลงมาทำให้คนตายด้วยครับสุดท้ายในปี 2554 เนี่ยน้ำท่วมน้ำขังนะประชาชนก็เลยไปปล่อยปลากันครับกลายเป็นวังมัจฉาอันเลื่องชื่อที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้นะซึ่งก็เกิดเป็นห้างร้างมาอย่างยาวนานนะครับประกอบกับว่าตัวเมืองเนี่ยมันขยายไปด้านนอกมากขึ้นแถบปทุมวันราชเทวีราชดำริสีลมสาทรตรงพระนครเนี่ยมันแบบพื้นผังเมืองมันไม่ค่อยดีไม่ค่อยเอื้อต่อการวางโครงสร้างรถไฟแล้วก็ถนนเล็กด้วยความเจริญก็ไปข้างนอกหมดเลยนะครับล่าสุดนะครับหน่วยจะมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับเส้นพระนครนะครับนั่นคือมีรถไฟสายสีม่วงนะรถไฟฟ้าสายสีม่วงตัดผ่านฝั่งนี้นะครับทำให้ห้างดัง4ห้างในแถบนี้เนี่ยจะทำการรีโนเวทปรับปรุงขึ้นมาด้วยนะครับก็เรียกว่าซอมบี้ฟื้นคืนชีพเลยนะฮะเพราะที่ดินเนี่ยอาจจะได้ราคาถูกมากไงผ่านมา 40 ปีแล้วที่ดินตอนนี้ไม่รู้จะราคาเท่าไหร่แล้วนะครับก็คือต่อให้เป็นตึกร้างตึกผีสิงเนี่ยแต่ที่ดินก็ยังแพงมหาศาลอยู่ดีครับผีก็ผีเถอะนะฮะให้ก็เอาครับแต่อย่าเพิ่งไปคาดหวังนะว่าเป็นเหมือนห้างชิคๆชิลๆแบบว่าเหมือนทันสมัยนะครับแต่จะเป็นห้างเชิงอนุรักษ์นะฮะเพราะแถวนี้เนี่ยเป็นดินแดนอนุรักษ์ครับยังจัดนิทรรศการแสงสีเสียงเชิงวัฒนธรรมด้วยรวมถึงท่านชัชชาติเนี่ยก็จะบอกว่าเล็งๆนะเป็นเหมือนที่ท่องเที่ยวเชิงอัตลักษณ์ด้วยครับซึ่งเห็นภาพนะครับว่าให้อสังหาริมทรัพย์เนี่ยของดีเนี่ยนะที่ดินอยู่ตรงนี้เนี่ยยังไงก็ไม่ตายครับมันปลุกชีพขึ้นมาใหม่ได้เสมอขอมีเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นเองคลิปนี้ก็มีเท่านี้ยังไงขอบคุณที่คุณนั่งฟังจนจบนะครับเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ